ไม่ฝัน
ค่ะ
แต่ส่วนมากเลขที่ให้ไปคือเป็นเลขนั่งสมาธิเอา
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าหวยตัวไหนเนี่ยมันจะขึ้นมันจะมีมาเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเลขสีแดงขึ้นมาเลย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์จะนั่งสมาธิเอาอย่างเดียว อ่า
ครับเรา
เหมือนเมื่อกี้นั่งสมาธิเห็นไหมมันขึ้นเก้าแปดหนึ่ง
ค่ะ
แต่อาจารย์ก็ไม่ได้ตัดให้ลูกศิษย์ ก็ไม่เป็นไรมันเป็นอดีต
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ถือว่าเข้าอยู่ลูกศิษย์อืม
เป็นอดีต ก็ถือว่าข่าวนะเป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปู่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์ครับ
อาจารย์
อ่าสาธุสาธุลูก
สวัสดีครับ วันนี้ได้เดินทางมาที่อาจารย์นะครับ หลังจากที่ห้อยออกนะครับ ก็มาสนทนานะครับก็ถือว่าเลขเข้านะครับ ในวันบวงสรวงเนาะครับ
อืม
แปดเก้าหนึ่งนะอาจารย์วันนั้นที่
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปด
เก้าแปดหนึ่ง
ก็
เก้าแปด
หนึ่ง
นะที่ให้วันแรก
หนึ่งครับนี่ครับนี่ เก้าแปดหนึ่ง
โอ้ยังอยู่
คือเอาเอาตรงๆนะ อาจารย์บอกตรงนะว่า
อาจารย์อุปชน
อาจารย์น่ะนั่งสมาธิเห็นเลขเก้าแปดหนึ่ง
ครับ
แต่อาจารย์ไปเขียนน่ะ ก็เหมือนกับว่าเก้ากับหกกลับหัวให้ แต่ความจริงน่ะอาจารย์ได้เก้าแปดหนึ่งแต่อาจารย์ตัดให้ลูกศิษย์ไม่หมดไง ให้ไปตัด
ค่ะ
อ๋อ
กันเอาเอง
ลูกมาตั้งนี่ก็ได้
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวผมส่อง
ทีนี้มันก็ออกเก้าแปดแปดเก้า
ครับ
ก็ถือว่ามา แต่อาจารย์มั่นใจเลยว่ายังไงก็แปดแน่นอน แล้วก็มีลูกศิษย์เขาถูกได้เยอะอยู่ เขาได้ล้านกว่าก็จะมาแก้บน
อ๋อ
ครับโอ้สาธุ
ล้านกว่าจ้ะ
ซื้อซื้อประทัดอยู่ก็จะมาวันนี้แหละ มาแก้บนวันนี้
ครับ
อืม
เก้าแปดหนึ่งนะครับ แต่เก้าแปดนี่ก็
ลูกศิษย์จากต่างประเทศบ่อาจารย์
ก็ในประเทศไทยแหละแต่ว่าก็มีทุน
อ๋อ โอ้มีทุน
อ๋อ
อ่า ซื้อ
ได้ล้านกว่า
ต่างประเทศก็จะมาพรุ่งนี้
แต่วัน
ต่างประเทศก็ถูกเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเขาตัดหมด
จ้ะ
ส่วนมากเลขอาจารย์ให้เขาจะไม่ทิ้งเขาจะตัดทุกหาง เพราะบางทีอาจารย์จะไม่ไม่ไม่ตัดให้บางทีมันพื้นที่ไม่พอให้เราตัด เราก็จะเขียนให้เฉพาะแค่นั้น เออ มันก็ไม่ได้ตัด แต่คิดว่าแปดให้อยู่หลักสิบแน่นอน แล้วก็ใครที่มาหาอาจารย์วันนั้นน่ะ ที่อาจารย์ให้สี่หนึ่งหกหรือเปล่า
มาสี่ช่องครับ
ค่ะสี่
ขุมทรัพย์พญานาคมณีชาแนล
เออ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 
มาหมด
ป้าโยโคราช
แล้ว แล้วทีนี้อาจารย์ก็นั่งสมาธิเห็นเลขสามตัว
ลุงไก่ชาแนลครับ
ลูกศิษย์ก็ไปซื้อหวยออมสิน
ออกตรง
ถูกกันเยอะเลยเนาะ
ผมเอาออมสินก่อนทุกกันเต็มนะเอา
จ้ะไปออกออมสิน
อ่าออกออมสิน
ออมสิน
สามตัว
ตรง
อืม
ตรง
ตรงๆครับ
อ่าสามตัวเลย
ครับ ออกสามตัวตรงครับ
เห็น
วันนั้น
อืม
อาจารย์ก็ย้ำให้นางรำนั่นที่มานั่งนะอาจารย์น่ะเขาซื้อ ได้รับทรัพย์กันเยอะอยู่
อืม
ครับ
นางรำที่อยู่ข้างผมใช่ไหม
นั่นแหละ
หัวหน้านางรำ หัวหน้านางรำ
ครับ อืม
แล้วก็กดเลยก็ว่า ไม่พลาดทุกหวย
อืม
ครับ
อืม
มาเอาออมสินก่อนล่วงหน้าเนาะอาจารย์ครับ
อืม
ก็ถือว่างวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้านะครับ แล้วก็เลขที่บวงสรวงวันนั้นก็จะมีเลขในท้องฟ้าด้วยนะครับ
เข้าครับ
ที่พญานาคลงมา กากบาทหลายคนเห็นอยู่ในในคลิปนะ
ครับ
อ่า
พา
สี่สี่ครับ
สี่เส้นนะสี่เส้นนะเนาะ
ซีซีเป็นเส้น
เป็นเลขสี่สี่
ขีด
ครับ
เป็นเลขซีซี
สี่สี่ค่ะ
เป็นเลขสี่สี่
ครับ อาจารย์อูก็มีภาพอยู่เนาะครับเนาะวันนั้นนะครับ
มีภาพอยู่ครับ
อาจารย์อูมีครับ
มีทั้งภาพมีทั้ง
มี
มีครับ
เสียง
อืม
ทีนี้งวดนี้อาจารย์ว่าจะปล่อยให้ ประมาณ ก็คิดอยู่ว่าอาจารย์จะจัดพิธีแบบเล็ก ๆ เอาเนาะบวงสรวงแบบเล็ก ๆ เอา แต่ไม่ใช่พิธีบวงสรวงหรอกเส้นไหว้ครูบาอาจารย์นี่แหละก็จะจัดในพื้นที่ที่ที่จำกัด ก็ประมาณวันที่เก้าที่สิบเนี่ยแหละเนาะประมาณนี้
แล้วแต่วันวันที่วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดแล้วแต่เขาจะนัดมาอืม
เก้าสองวันเลย สองวัน
อืม
อืมสองวัน
สองวันเลยเพราะว่าสำหรับลูกศิษย์คนใดที่จะมาก็ให้มากราบสักการะครูบาอาจารย์อยู่ตรงนี้เลย
เก้าสิบ
แล้วก็คือถ้า
ค่ะ
เป็นเรื่องวันเลยก็ได้
ใครสะดวกมาวันที่เก้าก็ได้
เก้า
ค่ะ
สะดวกมาวันที่สิบ
สิบเนาะ
ค่ะ
ก็ได้อะไรเงี้ยก็สองวันเลย
ค่ะ ค่ะสองวัน
ตรงวันเสาร์อาทิตย์ไหมลองดูดิเผื่อ
สองวันอืม
สิบเนาะ
สอง
เพราะว่าแอดมิน
อ่ะต้อง
ต้องไปโรงพยาบาลนี่
ค่ะ
อืมอืมอืม
แล้ววันวันที่สิบหมอก็นัดโอ้วันที่เก้าหมอนัด
ก็เก้าสิบอืม
ไม่แปด
เหมือนกันโรงพยาบาล
ระบาด
อืม
วันที่วันที่เก้า
อ่ะ
มีภาพ
โรงพยาบาล
เอาเก้าอย่างก็คือวันที่เก้าสิบสิบเอ็ดสามวันเลย
เอาเก้าก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับ
จ้าสามวันแล้วนะปู
สามวัน
คือสามวันเนี่ย
สามวันเลย
ใครจะมาก็คือให้มาวันที่เก้าสิบสิบเอ็ด
จันทร์อังคารพุธ
ใช่
จันทร์อังคารพุธใช่ไหม
จันทร์อังคารพุธอืม
อังคารพุธค่ะเก้าสิบ
เก้าเก้าวันอังคาร
อังคารพุธ
โอ้
พุธวันที่สิบเก้า
ก็ใครที่จะมาก็คือเราก็
แก้บนในวันสามวันนี้
ชาสามวัน ใครที่เอาไม่ไม่ไม่ได้เรียกแก้บนคือเรียกเส้นไหว้ครูบาอาจารย์
เป็นว่า
ครับ
เป็นไหว้
สำหรับลูกศิษย์ใดที่มาก็ให้ซื้อผลไม้มา
จัดงานเล็ก
คนไหนที่เราอยากซื้อผลไม้มาก็ซื้อผลไม้มามาหาอาจารย์
ค่ะ
ส่วนไอ้ที่อยู่ของอาจารย์ก็จะเดี๋ยวให้อาจารย์ทุกเขียนให้
ครับ
บางทีลูกศิษย์มาไม่ถูกโทรมาหลายคน
ๆ ใช่ค่ะ
มาไม่ถูกต้องไปถามยูทูบเบอร์แต่ละคน
ค่ะ
นี่ก็ถามทางมาหลงทางเหมือนกัน อันนี้ก็มาจากชลบุรี
เอาบอก อ๋อชลบุรี
ผมมาจากชลบุรีบ่ครับอ๋อ
นี่ก็มีเหมือนกันในคอมเมนต์
อ่า
อยากมาหาอาจารย์มาไม่ถูก
ครับอยากมาหาอาจารย์แต่มาไม่ถูกนะครับวันนี้มาถูกแล้วตอนนี้สงสัยจะถูกเลขด้วยนะครับ
เออ
มาถูกแล้วใช่ใช่ใช่
ก็ใครที่มาที่นี่ไม่ต้องเอาเงินทองมา
ครับ
เอาแต่ใจมา
ค่ะ
เอาใจเอาหัวใจมา
มามามาเอาเงินที่นี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาค่อยมาเอาเงินที่นี่
มาด้วยความศรัทธา
มาด้วยความศรัทธาเชื่อมั่น
มาด้วยความศรัทธาใจมาที่นี่โดยที่มาเราไม่ต้องมีมากมีน้อยเราไม่ต้องไปคิดซีเรียส
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปคิดมาก แต่ก่อนลูกศิษย์ของอาจารย์มาจะมีอะไรแต่ก่อนไม่มีเงินนะเนาะ
ค่ะ
ครับ
นี่คนมีฝันนี่ก็มาหาอาจารย์แรกๆก็ติดหนี้เยอะไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ
อืม หลายคน มาได้ทุกวันนี้ก็ปลดที่ดินโฉนดออกสองใบแล้ว
ได้แล้ว
อืมโหได้แล้วบ่
ได้แล้วเรียบร้อย
ได้แล้วอ๋อครับ
อืมก็ดีใจด้วยกับลูกศิษย์ที่ตอนนี้ยังเหลือหนี้อยู่หมื่นกว่า อื เหลือแค่หมื่นกว่าก็งวดหน้าก็จบแล้ว
อืม
ไปคิดมากทำไม
น้อยๆเองเนาะ
อืมเงินน้อยเอง
อาจารย์จะปล่อยวันไหนครับ เลขที่จะปล่อยกำหนดวันไหมครับ
ก็ จะคิดว่าน่าจะถ้าปล่อยหวยการก็จะปล่อยให้ไปก่อนเลย ถ้าประมาณตีไปเลยประมาณสักเก้าสิบสิบเอ็ดไปสามวัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เก้าสิบ
สามอ่าวันที่เก้าวันที่วันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดลูกศิษย์
สามวันอ๋อ
ค่ะ
ที่มาก็ให้เขามามาเลยมา
อาจารย์ก็จะปล่อยให้เลยตรงมานั้น
ใช่ ใครมาก็ได้ คือไม่เหมือนแต่ก่อนต้องมาให้มา อันนี้กันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรอย่างนี้มันไม่ไหว ถ้าวันเดียวนี่คนมาเยอะเกิน
ครับ โอ้ใช่เนาะ
อาจารย์ก็เลยพักผ่อนด้วย อันนี้คือใคร
ครับ
ถ้าคนมาเยอะแล้วเหนื่อยเนาะ
แบบ ใครมาถึงก็กลับ
ใครมา
ใครมาถึงกลับเลยอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะ
มารับ
ครับ
โชครับทรัพย์เปิดดวงชะตาอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาอ่าเส้นไหว้ครูบาอาจารย์ด้วยใครมาถึงก็ถือผลไม้มาเท่านั้นนี่เราก็ขึ้นไหว้ปุ๊บอ่าช่วยกันเป็นวันไปวันนี้ก็ชุดหนึ่งเมื่ออีกวันหนึ่งแล้วแต่คนที่จะจะสะดวกมาวันไหนก็วันนั้น
สามวันเนาะค่ะเนาะ
สามวันเก้าสิบสิบเอ็ด
ใครมาไม่ได้ก็ชมชมทางช่อง YouTube ก็ได้เด้อนะครับเนี่ย
ถ้าใครมาไม่ได้ก็ชมทาง YouTube เอา
ค่ะ
มีหลายช่อง
ครับ
อืม
มากเลยครับเนี่ยชมได้นะ
ช่องลุงไก่ Channel เด้อครับ อุ้ย
อืม
อืม
ใช่หรือเปล่าเนาะหลายช่องครับ
หลายช่องอ่ะ
ขุมทรัพย์พญานาคป้าโยโคราช
อืม
อืม
แอดมานี Channel เนาะครับ ร้อยซับนำโชคครับ
อย่าลืม
หลาย ๆ ช่องครับ
อย่าลืมคนมีฟันนี่เด้อ เจ้าที่
คนมีฝันด้วยนะคะ
อ่า
อ่าครับ
ครับคนมีฝันด้วยนะครับ
ช่องคนมีฝัน
ช่องคนในฝันบ่
ครับ
อืม
มีฝัน
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์อยู่ฟันหรือยังตัวนี้นะครับเดี๋ยว
ฝันค่ะฝัน
ฝันแล้ว
โอ้เนี่ยฟันแล้วนะครับอ๋อ
คนมีฝันนี่ถือว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ท่านหนึ่งที่มาเปิดโชค เปิดลาภแล้วก็คือชีวิตนี่คือปังมาก
อืม
มาเขียนลายมือ แต่ก่อนมาหน้าดำเลย ไม่แบบเครียดแต่ก่อนมา
ค่ะ
อืม
อาจารย์ก็เปิดซับให้อาจารย์เห็นลูกศิษย์คนนี้ก็ปรารถนาให้เขาส่งเสริม ตั้งแต่มาเขียนลายมือกับอาจารย์ก็คือมีโชคเลย แล้วก็ฝันแม่นด้วย
อ๋อ หน้าใสขึ้นเยอะเลยขอซองหน้านิดหนึ่งเด้อนี่นี่ครับ
อ่าฝันแม่น
คนมีฟัน FC นะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นทีมงานเคยเดินด้วยกัน
เราต้องตามความฝันอีก
เดี๋ยวก็ตามความฝัน
เมื่อ สองปีที่แล้วมั้งนะจำไม่ผิด
งวดเมื่อกี้นี่เขาฝันงวดเมื่อกี้เขาฝันออกตรงๆเลยนะ
สองสามปี
คนมีฝันเนี่ย
อ๋อ
บนด้วย ตั้ง
ห้าห้าเจ็ดปู่
ห้าเจ็ดแต่งวดนี้เขาก็ฝันละงวดนี้งวดนี้ก็ฝันแล้วงวดนี้
ค่ะ
อืม
ฝันต่องวดด้วยอาจารย์ปู่ฝันต่องวด
ฝันต่องวดด้วย
อ๋อเดี๋ยวจะคอยดูคลิปคนมีฝันอีกคลิปหนึ่งครับ
อาจารย์ปู่เห็น
คุณติดตามเขาเยอะนะหกหมื่นกว่าเกือบเจ็ดหมื่น
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูคลิป
ห้าหกหมื่นแล้ว
ค่ะ
คนมีฝันอีก
ครับ
ทอดหนึ่ง
คลิปหนึ่งนะครับ
อาจารย์ปู่ล่าคนที่เข้ามาแก้บนวันนั้นน่ะเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะ อยู่สังขะ
อ่าใช่ถูกแล้ว
โอ้
คนที่มาที่นี่กลับไปถูก
ใช่ค่ะ
โอ้ใช่
รางวัลที่หนึ่ง
ที่เห็นเลขสี่สี่บน
ไหมคะ
เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ฟ้าไง
อ๋อ
ด้วย
โอ
แต่ก่อนนี้ลูกศิษย์
้
ค่ะ
อาจารย์เนาะ
ที่มางานบวงสรวงวันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ไหมใช่ใช่
มาวันแก้บนวันนั้นค่ะ
เขามาที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
มา
เป็นนางรำหรือเป็นอะไร
ไม่ค่ะ มา ธรรมดาเนี่ยแหละคน
มาธรรมดานี่แหละก็มา
อืม คนธรรมดาเราเลยเนาะ
มาด้วยศรัทธา
มา
โอ้โหกลับไปได้รางวัลที่หนึ่ง
ก็ มากราบพระพิฆเนศนี่แหละอยู่ที่นี่
ค่ะ
โอ้
สิบแปดล้านเต็มเต็ม
ได้สิบแปดล้านบ่
อืม ได้โชค
อยู่บ้านไหนเนาะยังไม่ได้
สามใบบอก
สังขะ
เดี๋ยว
อยู่บ้านไหน
อยู่สังขะ
แต่ว่าไม่รู้อยู่บ้านไหนเนาะเราไม่ได้ตาม
มาขอกันนี่เลย
บ้าน
ก็
ครับ
ที่นี่มันเป็นเหมือนกับว่าอาจารย์ว่ามันเป็นอาถรรพ์อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ใครที่มาก็เหมือนกับว่าดวงเปิดเลย ก็จะมีทรัพย์เนาะเหมือนกับว่า
ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ย ไม่มีเงินนะและหลายคนที่มาแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยถูกหวยเลยพอมาที่นี่ก็ถูกหวยกันหลายงวดติด
อืม
อืมมันก็มันก็น่าแปลกเหมือนกัน น่าจะเป็นเพราะภูมิที่อะไรเขาอันนี้เนาะ
ครับ
อืม
ใช่ใช่
ภูมิเพิ่มเปิดให้นะ ถ้าใครมียานบารมีถึงเนาะปู่อาจารย์เนาะ
อาจารย์ก็เห็นเก้าแปดหนึ่งนะงวดเมื่อกี้เก้าแปดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ตัดให้
ครับ
อ่าเชิญครับ
ลูกศิษย์ก็ให้ลูกศิษย์ไปตัดเอาเอง เดี๋ยวงวดนี้ก็
มาจากไหนเนาะ
เดี๋ยวก็อาจารย์ก็จะให้ไปตั้งแต่วันที่เก้า
เออ เชิญครับ
วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดก็คือ
ครับคือครับ
ค่ะ
ใครที่จะมาหาอาจารย์เนี่ย ก็สะดวกวันไหนก็มาอ่าช่วงเวลาวันที่เก้า
เก้าสิบ
เดี๋ยวหา
วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดไอ้ตู้เอาที่อยู่ให้เขาหน่อยแล้วเบอร์โทรเขียนให้เพราะเบอร์โทรของเอาของ
สิบเอ็ด ของอาจารย์อุ
เอามาข้างในเลยครับข้างใน
ของอาจารย์อุ
ครับ
นี่นั่งนี่ก็ได้
อาจารย์อุเอาเบอร์โทรกับไอ้ที่อยู่ให้ลูกศิษย์หน่อยเร็วเขียนใส่กระดาษมา
เพื่อเพิ่นอยากจะส่ง
เขียนยังไง
เนี่ยอันนี้แหละเสียเขียนที่อยู่
อะไรให้
มาเขียนให้
อ่ะเขียนให้เออคนเขียนสวยอ่ะเขียนตัวใหญ่หน่อยเด้อจะได้เอออืม
อ่า
บ้านเกาะแก้วหมู่หนึ่ง
อ่าที่อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสอง
อ๋อที่อยู่
อืมเขียนให้เขาหน่อยเผื่อว่าลูกศิษย์ลูกหาที่มามาไม่ถูก
ค่ะค่ะ
ก็อยากจะมาหาอาจารย์ ถ้าใครมาไม่ได้ก็ติดตามใน YouTube
อดีตแต่ว่างวดนี้เดี๋ยวรอติดตามใหม่นะครับ
อืมติดตามใหม่
อาจารย์อวยพรปีใหม่ให้เอฟลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ต่างจังหวัด
อ๋ออ่ะ ก็ปีใหม่เนาะ
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ขอให้ลูกศิษย์ลูกหา อ่า ทุกคนร่ำรวยเงินทอง
ดวงเราไม่มี
ขอให้หมดหนี้หมดสิน ขอให้โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไป ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ขอให้ทุกคนมีเงินเก็บแล้วก็มีเงินใช้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าครูบาหลวงพ่อกบ วัดเขาสาริกา แล้วก็พระอาจารย์ปู่สมหวังครูบาอาจารย์ท่านผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา
แล้วก็เอากระเป๋าก่อน เอาหลวงพ่อกบให้มา
ขอให้อ่าบารมีของท่านช่วยคุ้มครองลูกศิษย์ลูกหา อยู่เย็นเป็นสุขไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะ สาธุนะลุงนะ สา
สาธุ
สาธุ
ธุ
สาธุ
อืม
สาธุสาธุค่
ครับเดี๋ยว
อืม
ะ
FC นะครับนีเดอร์ครับที่อยู่ของอาจารย์นะครับ ใครมาไม่ถูกครับนี่ที่อยู่ของอาจารย์แซมนะครับ FC นะครับมีกับเบอร์
พร้อมเบอร์โทรด้วยเนาะ
พร้อมเบอร์โทรด้วยนะครับ
อืมอันนี้ที่อยู่ของอาจารย์
ที่ของอาจารย์เบอร์โทรก็ไม่ของอาจารย์หรือเปล่าเนาะนี่ลงท้ายด้วย
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
เจ็ดสี่เจ็ดห้าอ๋อ
อาจารย์แซมครับ
อาจารย์เสียมสงสัยของอาจารย์นะครับ อ่ะ ชัดอย่างชัดนะครับ
บ้านกอกแก้ว หมู่หนึ่ง ตำบลกอกแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดเดียวกันนะครับ อ่ะ แล้วก็พลิกให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับก่อนจบเลขละเลขต่างประเทศนะครับ ให้ก่อนนะครับ
วันนี้ครับวันนี้
วันนี้วันนี้ไม่รู้วันไหนหรอกครับ ลงคลิป <laughs> อันนี้เด้อ FC นะครับ อ่ะ
อันนี้เป็นเลขธูปเขาจุด
เลขทูบจุดนะครับ
คนมีฝันจุดเสียงทาย
เออเลขทูบคนมีฝันจุดนะครับ
อืม